ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟขิงๆนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่าย ราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มาเดนของมาเดน gaming กันเช่นเคยนะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับเกม AFK Journey กันต่อเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องตัวละครกันต่อเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย AFK Journey ก็จัดตัวละครมาเต็มเลยนะ อย่างที่บอกไปในตอน Preview Patch ที่เราดูกันนะครับ ก็คือ patch นี้ patch ล่าสุดนี้นะครับมา 3 ตัวนะครับครึ่งแรกต้องบอกว่าครึ่งแรกแล้วกันก็คือมา 3 ตัวก็คือตอนนี้มันจะมีตัว Pandora นะครับที่เราดูกันไปแล้วนะตัวนี้จุดดีแน่นอนแล้วก็เจ๋งจับโคตรดี แต่เดี๋ยวผมมารีวิวทีนึงนะกันไอตัว Pandora เนี่ยจริงๆมันไม่ได้ดีว้าวขนาดนั้นแล้วกันเนาะมันมีความเฉพาะเจาะจงในการใช้งานอยู่ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดก็อาจจะรอดูก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องรีบ ทีนี้ตัวที่ 2 ก็คือปังนะครับปังนี่คือหมาแพนดี้นะครับหรือหมีแพนด้านั่นเอง อันนี้ก็เดี๋ยวไว้มาดูกันต่อ แต่มันก็ไม่ได้ ยังไม่ว้าวซ่าอีกเช่นกันนะครับ ส่วนตัวที่ 3 นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องของตัวที่ 3 ก็คือเป็นตัวแสงมืดกันบ้างแล้วกันเนาะ เผื่อแบบใครที่แบบมีลูกแก้วแสงมืดแบบเป็นพันเป็นร้อยแบบคันไม้คันมืออยากจะเปิดดีไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครตัวนี้ก็คือ SAIDA นะครับว่าเจ๋งจ้าบหรือเปล่า เพราะว่าผมว่าคันไม้คันมือมากนะ ครับ
Bring ruin to this world.
มา ดูกัน คือ SAIDA เนี่ยเป็นตัวละครแสงมืดตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเข้ามาเลยใน patch ล่าสุดนี้แล้วกันเนาะครึ่งแรกเป็นธาตุมืดนะครับเป็นเผ่าไฮโปจีนนะ เป็นไฮโปจีนน้องไซดะ
My slumber
นี่ คือน้องเนี่ยเป็นเหมือนเป็นรากงอกนะครับ
ends.
น้องรากงอกแล้วกัน น้องรากงอกที่ชอนชัยชอนชัว แล้วก็เก่งในการเอาชีวิตรอดเอาตัวรอดนะครับ เป็นสาย assassin เลย SAIDA เนี่ยมันเป็น story ประมาณนี้แล้วกันเนาะ คือเป็นเหมือนต้นไม้เป็นหัวใจเป็นรากนะครับ คือไม่มีวันตายเอางี้แล้วกันเนาะ เป็นรากแห่งการอมตะเอาชีวิตรอดดูดเลือด คือ story มันดูดีและดีไซน์น่ารักดูสวยงามแล้วก็จ้าบมากนะ ผมชอบดีไซน์มาก ตอนแรกนี่คือเห็น preview มาแล้วเนี่ยอยากกดมากนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็คือมีเพชรพร้อมนะจริงๆอ่ะ คือมี 478 แถมมีแต้มกิวอีก โอ้โห ได้ 3-4 ตัวเลย แล้วก็มีกล่องอีก คือถ้าเปิดก็คือสุดได้อ่ะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะมาดูก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อนๆก็เช่นกันนะครับ ใครที่อยากเปิดก็ลองมาดูกันก่อนแล้วกันนะว่า
My slumber
skill มันดูเป็นยังไงและมันเหมาะกับการเล่นแนวไหนบ้าง
ends.
มาเรามาเริ่มดูกันเลย SAIDA นะครับไฮโปจีน คลาส S แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นสาย rogue นะครับ คือเป็นสายโจรนั่นเองโจมตีเวทมนต์นะตัวนี้โจมตีเวทมนต์ไม่ให้ตีกายภาพนะครับ เป็นสายโจรนะ ก็คือเป็นสาย assassin เหมือนขาตะเกียบ เหมือนขาตะเกียบอะไรเงี้ยเราเป็นสายโจรที่โจมตีแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเน้นระยะประชิด ตีเป้าเดี่ยวระยะประชิดตีเป้าเดี่ยวเก่งนะครับ ทีนี้ SAIDA เนี่ยเป็นยังไงมาดู skill กันเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยให้ดูแอนิเมชัน ulti
Nourish me.
เท่จัด คือผมบอกเลยว่าเท่จัดนะครับเท่จัด อันนี้แอนิเมชัน1อันนี้คือ แอนิเมชัน1นะครับ
Nourish me.
มี2แอนิเมชันนะครับแอนิเมชัน2เฮ้ย เฮ้ยเท่ชิบหาย <laughs> เฮ้ยเท่มากอ่ะเฮ้ยผมชอบอ่ะมันเท่มันแบบมันดูลึกลับซ้ำลึกลับน่ากลัวดีน่ากลัว มาแล้วเดี๋ยวลองดูการเล่นของตัวน้อง SAIDA กันบ้างว่าเป็นยังไง นี่เพื่อนๆอย่าลืมมากดดูกันนะครับเพราะว่าได้เพชรนะเนี่ยคือน้องเป็นตัวรากงอกอันนี้ก็คือจะแบบฟึบฟับเห็นไหมและน้องมีเมล็ดพืชเผ่าพันธุ์นะครับเห็นเมล็ดพืชเผ่าพันธุ์ไหม1เม็ดตรงนั้นอ่ะ ฟึบเรียบร้อย เมล็ดงอกครับเมล็ดงอกและน้องมีโล่นะครับเห็นโล่น้องไหมครับโล่ฟ้าเกินครึ่งหลอดอ่ะ ฟึบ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 นี่ ulti ฟึบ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 หายครับ โอ้โห คือแม่งสุดจัดอะ คือการเล่นมันมีเอกลักษณ์และเป็นตัวที่เห็นปะมันบิงเข้าหาศัตรูได้และลากงอกใส่ศัตรูนะครับ สุดจัดนี่โดนลากงอกยาวเลย เดี๋ยวนี้ทุกคนจะสงสัยนะเฮ้ยมันลากงอกได้ยังไงทำไมศัตรูไม่ขยับทำไมเมล็ดเต็มไปหมดมาดู skill กัน มาครับ คือ skill ของน้อง SAIDA เนี่ย ulti นะฮะก็คืออย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยเป็นท่า Seed Siphon คือเป็นการ blink ไปหาศัตรู1ตัวนะครับเพราะว่า assassin เป็นสายตีเป้าเดี่ยวที่รุนแรงน้องจะ blink ไปหาศัตรู1ตัวนะครับจะทำให้ตัวละครศัตรูตัวนั้นเนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้และโจมตีไม่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้โจมตีไม่ได้ใช้ skill ไม่ได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งที่น้อง blink เข้าไปก็คือ blink เข้าไปลากงอกใส่ แล้วก็จะทำ damage 520% แล้วก็จะทำการดูดเลือดด้วยนะครับ ไม่ใช่ดูดเลือดแล้วก็ดูด energy ดูด energy นะครับจากศัตรูก็คือทำ damage ดูด energy ทำให้ศัตรูเดินไม่ได้แป๊บหนึ่งเลยนะครับสำหรับ ulti ตัวนี้แล้วก็ SAIDA เนี่ยจะไม่ถูก CC ในจังหวะที่ใช้ skill ulti นะครับดังนั้นไม่โดน stun ไม่โดน CC เลยหลังจากนั้นเนี่ย SAIDA ก็จะทำการวางเมล็ดพืช1เมล็ด เขาเรียกว่าอะไรปลูกเมล็ดพืชใส่ตัวศัตรูเหมือนเอารากงอกไปชึบแล้วก็ปลูกเมล็ดไว้นะครับพอศัตรูตายเนี่ยศัตรูก็จะ drop เมล็ดลง นะครับก็คือเป็นตัวรากงอกนั่นเองแล้วก็ ulti เนี่ย SAIDA นะครับจะทำการเล็งตัวศัตรูที่มีเมล็ดฝังอยู่ก่อน เพราะบางทีเนี่ย ulti ไปแล้วเนี่ยไอตัวศัตรูมันยังไม่ตายเมล็ดมันยังอยู่ข้างในเมล็ดกำลังรอการเติบโตอยู่ทีนี้พอศัตรูตายปุ๊บเนี่ยมันก็จะเมล็ด drop ลงมาลงพื้นเป็นเมล็ดรากงอกที่เราเห็นกันตามพื้นเมื่อกี้เลยนะครับ เท่ปะล่ะคือถ้าเกิดว่า ศัตรูมันไอ้นี่กันคือถ้าเกิดศัตรูมันตายเมล็ดจะ drop หรืออย่างหนึ่งคือศัตรูมันไม่ตายคือมันถึกชิบหายอ่ะถึกแบบถึกเกินหรือเป็นบอสก็ได้อ่ะแบบโดน skill ulti เดียวแล้วไม่ตายโดนตีแล้วไม่ตายเป็นบอสไอเลสเนี่ยดังนั้นเมล็ดมันจะไม่ drop ถูกไหมมันก็มีเงื่อนไขหนึ่งคือ ถ้าเกิด SAIDA ใช้ ulti อีกครั้งหนึ่งกับศัตรูที่มีเมล็ดอยู่เนี่ยเมล็ดก็จะร่วงเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็ไอ้เมล็ดที่ร่วงตามพื้นเนี่ยมีได้สูงสุด 8 เมล็ดใน 1 สนามรบนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าในสงครามการต่อสู้กับบอสเนี่ย Density on the foreground will not obstruct คือไอเมล็ดพวกเนี้ยมันจะไม่ขัดขวางการเคลื่อนที่ของตัวละคร มันไม่ได้เหมือนหินของไอตัวระเบิด ตัวระเบิดจำชื่อไม่ได้ละ น้องระเบิดธาตุมืดที่มันหินกันการเดินทางนะอันนั้นคือการห้ามเดินอะแต่ไอเมล็ดเนี่ยไม่ได้กันนะครับ ไม่ได้เดินแล้วติดเหมือนกำแพงไม่ใช่นะครับมาเดินผ่านได้เลยทีนี้เป็น active เนาะ passive ของ skill นี้นะครับ ทุกๆ 2.5 วิเนี่ยไอตัวเมล็ดรากงอกนะครับ จะทำ damage ใส่ตัวละครศัตรูที่ถูกฝังเมล็ดอยู่ แล้วก็จะทำการลด Energy ของตัวละครนั้นลง 120 ทุกๆ 2.5 วินะ ดังนั้นตัวละครไหนหรือบอสตัวไหนที่มันถูกฝังเมล็ดรากงอกเอาไว้ มันจะโดน damage เป็น DoT เรื่อยๆทุกๆ 2.5 วิ และลด Energy ด้วย ถ้าเล่นใน PVP คือผมบอกเลยว่า ดี คือพวกที่เป็นแทงทั้งหลายที่มันตายยากๆ โดนเมล็ดฝังเข้าไปก็คือ ulti ไม่ออกนะครับ โดน drain energy โดนทำ damage ไปเรื่อยๆ damage ลดเป็น DoT เลยนะครับ อันนี้เป็น ulti อ่ะว่ากันไป อ่ะมาทีนี้มาดูกันต่อนะครับที่ก็ skill ที่ 2 นะครับ Crimson Chain นะก็คือเป็นการมันมี 2 แบบก็คือ Passive เนี่ยไอ skill เนี่ยทำให้การตีธรรมดา นะครับ การตีแล้วก็การใช้ skill ของ SAIDA เนี่ยจะทำการดูดเลือด นะเพิ่มเลือดให้ตัวเอง 100%ของ damage ที่ทำได้เลยนะ คือเยอะ คือบางทีพวกที่ดูดเลือดพวกที่ตีแล้วดูดเลือดเนี่ยมันไม่ได้ 100%ของพลัง damage ที่ทำได้นะครับ แต่ตัวนี้ 100%ของ damage ทำได้ดูดเลือดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลือดเราเต็มอยู่เนี่ยตีแล้วดูดเลือดเลือดตรงนั้นจะกลายเป็นโล่นะ ที่เราเห็นกันเมื่อกี้เลยว่า SAIDA เนี่ยมีโล่ฟ้าเกินครึ่งหลอด โคตรถึก นะครับ คือมันโล่มันตันได้สูงสุด 3,000%อ่ะ ก็คือ3แถ3ขีดอ่ะ <laughs> สมมติเต็ม4ขีดแม่งล่อไป3ขีดคือโล่ฟ้านะครับ คือ SAIDA แม่งถึกมากอย่างที่บอกสไตล์และ story และธีมของตัวละครตอนนี้คือเอาชีวิตรอดตายยากแต่ทำ damage ได้ไม่ใช่แทงนะครับ เออ อ่ะทีนี้ active ของ skill ที่ทำอะไรได้ก็คือ SAIDA เนี่ยจะทำการปล่อยหนามเห็นไหม หนามหัวใจหนามเลือดนะครับหนามเลือดทำ damage ใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็จะทำการขัด skill ศัตรูได้ด้วยทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดการชะงักนะครับใช้ skill ไม่ได้ อันนี้โคตรจ้าบถ้าเกิดว่าไล่ skill อยู่แล้วโดน skill ปุ๊บโดนขัดเลยจุดเลยนะครับ PP นี่คือได้เปรียบแน่นอน แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเมล็ดพืชเมล็ดรากงอกอยู่บริเวณ 1 ช่องของศัตรูตัวนั้นเนี่ยไอเมล็ดนั้นนะครับก็จะทำการหนามทิ่มแทงใส่ศัตรูด้วยทำ damage 30%ด้วยนะ ดังนั้นถ้าเกิดมี 8 เมล็ดอยู่รอบๆตัวมันนะครับ คิดดูนะแล้วไอ้ SAIDA ใช้ skill นี้ทีเดียวชึบเข้าไปไอ้8เมล็ดเนี่ยมันก็จะทิ่มแทงมาเลยครับ8ทีทำ damage ก็ค่อนข้างดูน่าสนใจนะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานานนะกว่าจะได้ 8 เมล็ด ยิ่งนึกภาพนะครับ ตอนตีบอสเนี่ยบอสไม่มีทางตายสมมติไอเลนเนาะดังนั้นเนี่ย ทุกๆการใช้ ulti 2 ครั้ง2ไอของ Saida จะได้ 1 เมล็ด และคิดดูนะครับใน 1 การ fight บอส1 fight เนี่ยเราใช้ ulti Saida ได้กี่ครั้ง ผมว่าไม่น่าถึง 8 เมล็ดแน่นอน ดังนั้น damage การตีบอสของ Saida มันคงจะไม่ได้ว้าวละกัน แต่ถ้าเกิดว่ามันมีตัวที่เร่ง Energy ได้เยอะๆ แล้วมัน burst damage ได้ไวๆ re ulti ได้ไวๆ damage ปึ๊บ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 เมล็ดลอกงอกมาแปะเมล็ดแล้วใช้ skill 2ทีเดียวอาจจะแรงก็ได้ แต่มันคงไม่มีใครทำกันอะทีมที่แบบเร่ง Energy สัก 3 ตัว Saida ตัวเดียว damage หายบานนะครับผมว่าตีบอสก็คงใช้งานได้ยากอยู่ แต่มันก็ดูใช้ได้นะ ต้องมีเมล็ดเยอะๆต้องมีเมล็ดเยอะ เอ้ยไอพวกที่เป็นบอสเรียกลูกอะอาจจะพอได้นะ ไอพวกบอสไอสลามเขียวอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องรอคน test เดี๋ยวรอ test ดูอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าลูกมันอะตายได้ แต่ถ้าบอสเดี่ยวๆที่มันไม่ตายเนี่ย กว่าเมล็ดจะครบ8นี่ยากเลยนะ damage มันจะช้านะครับ อ่ะทีนี้ถัดมา อ่ะที่เห็น skill 1กับ 2 ไปเนี่ยดังนั้นเราจะรู้กันแล้วว่า skill ของตัวละคร Saida เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเมล็ดรากงอกซะส่วนใหญ่ ดังนั้นถ้าเมล็ดน้อยเนี่ย damage มันจะน้อยนะครับ skill ที่3นะครับ passive อ่ะก็คือเมื่อ Saida ตายนะครับ จะทำการ กินเมล็ดที่อยู่ตามพื้น และทำให้ Saida คืนชีพขึ้นมาและเติมเลือด 10%นะครับ แล้วก็มันจะเลือกเมล็ดที่มันเกิดนานก่อนนานสุดก่อนอ่ะเมล็ดนี้ drop อันแรกอ่ะคืนชีพที่เมล็ดนี้ก่อน คิดดูนะครับ ถ้าเกิดเรามี 8 เมล็ดในสนามเนี่ย Saida สามารถเกิดคืนชีพได้ทั้งหมด 8 ครั้ง แต่ครั้งหนึ่งได้แค่ 10%ของ HP นะตอนนั้นมันไม่ได้โกงมาก แต่ทีเนี้ยพอเกิดมาแล้วนะครับ มันจะทำการฟื้นฟูเลือดทุกๆ 2 2.5%ทุกๆ วินาทีด้วย เออ อันนี้ก็คือดีเหมือนกัน นะครับ แล้วถ้ายิ่งเราอัพเวลเยอะมันก็จะยิ่งฟื้นฟูเลือดเยอะดังนั้นก็คือเหมือน Saida เกิดใหม่ได้เรื่อยทุกตามใดที่ยังมีเมล็ดอยู่ที่พื้น อย่างที่บอกนะตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบไม่ได้ตุ้มตามตุ้มตามบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามแต่เป็นตัวละครที่เอาเน้นเอาชีวิตรอด ตายยากตายแล้วคืนชีพได้ ดูดเลือดทำ damage ได้นะครับ แต่ damage ก็ไม่ได้ว้าวเช่นกันนะครับ มันไม่ได้โกงมันค่อนข้าง balance ทีนี้ skill ที่ 4 นะครับของ Saida passive ของมันคืออะไรทำให้ Saida เนี่ยโดน damage เบาลง 12%นะครับ แล้วก็ โดนลดลงอีก 2%นะครับทุกๆเมล็ดที่ฝังอยู่ในสนามรบนะครับ สูงสุด 10%เลยดังนั้นถ้าเอาอัพเต็มเนี่ย ไซดะจะโดน damage เบาลงอีก 40%เลยนะครับ โคตรถึก คือผมบอกเลยว่าตัวละครหลังๆเนี่ยที่มาเนี่ยตั้งแต่เบลัน ตั้งแต่ไอตัว sup เวลาล่า แล้วก็มาแพนโดล่า แล้วก็มา Saida คือ 4 ตัวนี้ทีมตอนนี้เขาพยายามทำให้มันเล่นนานขึ้น ใน1 fight มันจะไม่ใช่ทีมแบบตุมตามตุมตามกูตายละนะครับ มันจะต้องเล่นนานขึ้นเพื่อให้ skill ulti เต็ม อย่างไอตัววงแหวนเวลาก็ต้องกว่าแม่งจะเต็มครบ 4 อันก็ใช้เวลานะ เบลันก็ต้องยืนสนามนานนะครับ แพนโดล่าก็ทำให้ยื้อสนามได้นานมากขึ้น เพราะมี skill กล่องทำให้ศัตรูหวาดกลัว แล้วมีตัว Saida มาอีกก็คือแบบกว่าจะตายอ่ะ8เมล็ดนะครับ คืนชีพได้ 8 ครั้ง <laughs> ดูดเลือด มีโล่คืนชีพได้นะครับ เอาดีตายยากแน่นอน ถ้าเกิดว่า burst ไม่แรงจริงๆเนี่ยเอาไม่ลงนะครับ ถ้าเกิดว่าทีมมัน comp ไม่ดีเนี่ย ผมว่า PP มีส่วนเยอะ PP มันจะเปลี่ยนการเล่นไปแล้วกันนะใน PVP พวกนี้เนาะ อ่ะ skill ที่ 5 นะครับ อัพอาวุธ อาวุธของ Saida สำคัญไหมนะครับ ก็คือ Saida เนี่ยจะทำการลด damage อันนี้ reduce damage เดียวไปนะก็คือศัตรูที่ถูกฝังเมล็ดเนี่ยจะถูกโจมตีจะโจมตีเบาลง 35% เลยนะเลย คือมันเยอะนะครับศัตรูเนี่ยถ้าโดนฝังเมล็ดปุ๊บเนี่ยจะตีเบาลง 35%เลยนะ และทุกครั้งที่ SAIDA ใช้ ultimate นะครับจะลด interval ก็คือจะลดเหมือนลดระยะเวลาระหว่างการโจมตีของเมล็ด นะครับเอางี้และมัน maximum ได้ถึง 1.5 วิคือถ้าเกิดว่า SAIDA ใช้เนี้ยมันคือลดทำให้เมล็ดเนี่ยมันตีถี่ขึ้นแล้วกันเอางี้เอาง่ายๆนะครับใช้ ulti หนึ่งครั้งลดการโจมตีความถี่ของเมล็ด 0.5 วิและมัน maximum ได้3 stack ก็คือ 1.5 วินะครับทีเนี้ยเราก็จะเพิ่มการทำ damage ของ เมล็ดที่ถูกฝังอยู่เนี่ย 290%ด้วย นะครับทีนี้ความสำคัญของ skill อาวุธเนี่ยอยู่ที่เลเวล4เลย คือใครจะเล่น SAIDA นะ ผมว่าต้องเป็นปลดอาวุธและเป็นเลเวล4ขั้นต่ำส่วนไอ Supreme Punch เนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่ามันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ แต่นะครับแต่ถ้าจะเล่นให้โหดเนี่ยควรปลดอาวุธและอัพอาวุธให้ตันเลเวล4เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับพออาวุธเลเวล4เนี่ย ตราบใดก็ตามนะครับที่ SAIDA ใช้ ulti ครบ 3 ครั้ง หรือได้ stack ครบ3 stack ของเนี่ยถึง 1.5 ถึง 1.5 วิเนี่ยลด interval time 1.5 วิครบ3 stack เมื่อไหร่นะครับ มันจะทำให้เมล็ดทุกเมล็ดเนี่ยที่ฝังอยู่ในศัตรูเนี่ยทำให้ศัตรูเกิดมารากงอกทำให้ศัตรูอยู่นิ่งอยู่นิ่งเลยนะ ย้ำว่าอยู่นิ่งไปเลย ขยับไม่ได้เลย เป็นระยะเวลา 45 วิเลยนะครับ 45 วินี้เกือบ 1 นาทีอ่ะก็คือตายแน่นอน การที่ตัวละครเราอยู่นิ่งๆ 45 วิหรือเกือบ 1 นาทีคือตายแน่นอนนะครับ แต่เงื่อนไขนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ SAIDA ใช้ ulti ครบ 3 ครั้งนะครับ ครบ 3 ครั้ง 3 ครั้งนะ ไม่โกงมากยังได้อยู่ ก็คือถ้าเกิด SAIDA มันตายก่อนจะใช้ ulti ครบ 3 ครั้งเนี่ยก็รอดไป แต่ถ้าเกิดเรา burst ฆ่า SAIDA ได้ไม่ทัน แล้ว SAIDA มันใช้ ulti ได้ 3 ครั้งเมื่อไหร่นะครับศัตรูที่ถูก ulti SAIDA และฝังเมล็ดเอาไว้เนี่ยจะอยู่นิ่งเป็นระยะเวลา 45 วิ โดน damage เรื่อยๆ damage เป็น DoT และ damage แม่งแรงขึ้นด้วย และเพื่อนเราก็จะไปรุมกระทืบด้วยนะครับ อันนี้คือโคตรดี อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ว่ามันเกิดรากงอกเดี๋ยวให้ดูทีนึง ที่เมื่อกี้เราเห็นกันนั่นแหละว่าทำไมศัตรูแม่งรากงอกแล้วยืนนิ่งเลยวะ เดี๋ยวให้ดูนะ ต้องรอสักพักหนึ่งร้อยมันครบสามแต่หนึ่งทีครับหนึ่งทีตายไปตายไปตัวนี้ตายไปละ รากไม่งอกแล้วเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ สองทีไปครับตายตายเม็ด drop ตายเม็ด drop อย่างที่บอกนะถ้าตายเม็ดจะ drop สามทีไปครับ ตายเม็ด drop นี่ เมื่อกี้คือครบ3ทีแล้วมันจะเกิด skill ulti แบบหนึ่งที่เป็นปากพูดอ่ะ เห็นไหมเห็นป่ะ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  เห็นป่ะเห็นป่ะครับเห็นป่ะครับครบ3ทีรากงอกนะ รากงอกทำให้ตัวละครอยู่นิ่ง โดน damage เรื่อยๆ คือตายอ่ะ ตายไปเลยอ่ะครับ พี่น้องดูดิ ulti ครบ3ทีคือกิกกี้ตายไปเลย creep เกิดตาย creep เกิดตายอ่ะ เออ นี่แหละครับ ความตึงของ SAIDA เอ้ย คือมันเก่งนะ มันเก่ง แต่ว่าไม่ใช่กับบอสแน่นอน ต้องเป็นกับผู้เล่นกับ PVP และกับการผ่านด่าน PVE ถ้ากับบอสดิมเลยผมว่าใช้งานยาก นะ เพราะว่า damage มันไม่ได้ burst ส่วน Supreme Pass ทำอะไรได้นะครับ ก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ Saida จะทำการวางเมล็ด 2 เมล็ดอยู่ใกล้ๆเพื่อนเรา ซึ่ง 2 เมล็ดนี้จะไม่ได้ทิ่มแทงเพื่อนเราและจะไม่ดูดเลือดเพื่อนเรานะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีทำให้เพื่อนเราเนี่ยมีโล่นะครับ จะมีโล่ซึ่งดูดซับ damage ได้ถึง 800% เลยนะครับ การที่เราปลดสุดนะจะทำให้ทีมเราถึกมากขึ้นไปอีก ซึ่งถ้าทีมเราถึกมากขึ้น อาจจะทำให้ช่วยส่งเสริม Saida ทำให้ปล่อย ulti ได้เร็วขึ้นทำให้ Saida ไม่ตายดังนั้นเนี่ยถ้าจะเล่น PVP ปลดสุดจะดีที่สุด เพราะว่า เพื่อนๆในทีมเราจะได้ไม่ตายเร็วด้วย และจะได้คอยปกป้อง Saida ให้มัน ulti ครบ3ทีปุ๊บแม่งตุ้มตามยืนนิ่งทั้งสนามเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้กะเล่น PVP สุดก็ถ้าอยากเล่นนะครับ ก็ปลดถึงอาวุธแล้วก็อัพให้ถึงเลเวล4ก่อนก็ใช้งานได้ นั่นเองนะครับ มาสรุปกันนะครับสำหรับ Saida นะครับ พี่น้องผมต้องบอกเลยว่าเหมาะสมในการเล่นผ่านด่าน PVE แน่นอนการผ่านด่านเนี่ยผมบอกเลยว่า creep แม่งตายยากและหลัง creep แม่งตีเราแรงมากนะพวกคิกกี้อ่ะตีแรงมาก คือเพื่อนทุกคนจะตายครับ จะเหลือ Saida คนเดียวและ Saida สามารถแบกเราได้ คล้ายๆตอนที่น้องเทซี่น้องทาสีมาแรกๆ แล้วน้องแบกสนามอ่ะเพื่อนตายหมดละเทซี่แม่งติดตุ้มตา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 ยหมดเลย คล้ายๆกันเลย Saida สามารถแบกคุณในการเล่นผ่าน AFK Progress ได้นะด่านยากๆถ้าใครอยากติด top ในการผ่านด่าน AFK Progress ก็สามารถจัดได้นะครับในการผ่านด่าน PP จับแน่นอน เพราะว่าศัตรูอยู่นิ่งดูดเลือดเพิ่มโล่ให้ตัวเอง แถมถ้าอัพสุดนะเพิ่มโล่ให้เพื่อนด้วยนะครับ แล้วแถม skill แม่งทิ่มแทง มีเมล็ดตามพื้นเกิดขึ้นได้ 8 ชีวิต ถ้าเมล็ดนี้ 8 เมล็ดนะครับ เอาดี แต่การเล่น Saida นะครับ ใครจะเล่นก็อย่าลืมจัดทีมให้มัน burst ulti ไวๆ เพราะยิ่ง ulti ไวเนี่ยเมล็ดยิ่งเยอะ เมล็ดยิ่งเยอะ Saida ยิ่งเก่ง นะครับ ยิ่งเก่งเลย และถ้า ulti ครบ 3 ครั้งเมื่อไหร่ก็อย่างที่เห็นนะครับรากงอกทันที แต่ skill รากงอกผมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือมันถ้าเกิดว่าตัวละครนั้นเนี่ยมันมี skill ล้าง buff ล้าง CC อ่ะทำให้ตัวเองกัน CC อ่ะมันมีเยอะนะตัวละครที่ทำให้ตัวเองกัน CC อ่ะจะหลุดออกมาจากงอกรากงอกนั้นชั่วขณะจนกว่าเอฟเฟกต์กัน CC ของตัวละครนั้นจะหายก็จะถูกรากงอกอีกครั้งหนึ่ง นะครับมันไม่ได้โกงว่าเฮ้ยทุกตัวแม่งรากงอกแน่นอนไม่มีทางแก้ไม่ใช่นะครับมีทางแก้อยู่ประมาณนี้ดังนั้นใครอยากเปิดก็จัดได้เต็มที่นะครับคลิปนี้ก็ขอประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนขอบคุณมากใครอยู่กันจบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามต่อไปด้วยพี่พาต้องขออภัยอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันเช่นเคยนะครับเกมเคเจนี่ก็ยังเรื่อยๆเดี๋ยววันที่ 8 นี้วันที่ 8 เตรียมตัวนะครับวันที่ 8 ผมจะพามาดูระบบฟาร์มสร้างบ้านกันนะเอ้ย AFK Journey เราจะไม่เหมือนเดิมนะครับวันที่ 8 เราจะมาสร้างบ้านทำฟาร์มกันดีกว่าเอาน้องๆให้ปลูกผักกันบ้างนะครับเลิกการต่อสู้ได้แล้วนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่พลาดขออภัยด้วยแล้วก็อย่าลืมสมัครเป็นชาวเกลือกดเข้าร่วมชวนให้ใต้คลิปขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะครับขอบคุณมากจริงๆใครที่เป็นชาวเกลือขอให้เปิดกาชาไม่เกลือตลอดไป นะครับขอให้ได้10โลทองไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ